เน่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 
ตึงเครียดตึงเครียดไอ้เหี้ยมันจะโดนกระทืบแล้ว
ใช่เหรอครับนะ
มันมันไปตีเขาที่งัดร้าน หน้าเคาน์เตอร์
ครับใช่เหรอ
ลองดูดิ
แบบฟังแบบฟังก่อน น่าจะน่าจะซีเรียสน่าดูว่า หามุมก่อนหาเหลี่ยมก่อน ไม่ได้ยินเลยอะ เฮ้ยคุยวอทำไมวะ
มันกลายเป็น bad day ของวันนี้ไปแล้วอะเข้าใจปะ
อย่างไรอ่ะ
อะไรอะ แต่ไม่ได้ยินอะ
มันแก๊งอะไรนะคิวบิวเหรอ
เหมือนโดนไล่ เหมือนกูบอกว่าอย่าเพิ่งเสือกได้ไหม ใช่ไหม
หมายถึงไปยืนตรงนั้นได้นะครับ แต่ว่ากำลังฮึมอาจพี่ลิงอาจจะไม่ว่างครับ
พี่ไฮพี่ไฮแล้วมันเกี่ยวอะไรกับห้าม
ถูกไหมเพราะมันไม่มันไม่ได้ผิดกฎเซิร์ฟ
ถ้าบอกว่าได้
ห้ามไม่ได้เว้ย
ก็ขอฟังหน่อย
อ่ะ ถ้าสมมติเอาอย่างนี้ อ่ะอ่ะ อ่ะพี่พี่เข้าใจพี่เข้าใจเรื่องไม่มี
ถ้าได้ก็ขอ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 นอนตรงกลางเลยแล้วกัน
พี่พี่ไม่เคยห้าม พี่ไม่เคยห้าม ก็ทำไปดิ
ไม่มัน
ไม่
ไม่ต้องทำไม่ต้องทำ
มันสนแค่ประมาณว่ามันเหมือนการซื้อ
ไม่
story
ถ้าถ้าสมมติไอเมลไอเมอร์ไอเมลฟังกูนะ ถ้าสมมติว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะเขาไม่มีมารยาทถูกไหมที่มึงบอกมึงต้องการเสือกกูว่าเขาไม่มีมารยาท
อืม
มึงก็ทดเอาไว้แล้วมึงก็มามาบอกกู พอบอกกูปุ๊บถ้าเราก็มาประมวลกันว่ามันผ่านมันผิดกฎไหมถ้าไม่ผิดกฎ มึงแบบอยากเล่นไหมอยากเล่นก็แค่ยื่นแค่นั้นเองมันไม่ได้ยากเว้ยแต่สุดท้าย
ไม่ไม่รู้
แล้ว
อะ
แล้วกูถามหน่อยว่าการที่มึงรู้สึกว่าเขาไม่แฟร์กับมึงอ่ะอ่ะสมมติว่ามึงบอกว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันไม่มีมารยาทแล้วมึงจำเป็นต้องไม่มารยาทกลับเหรอ
ไม่หนูแค่อยากทำคืนเขาในแบบที่เขาทำกับเพื่อนหนู
แล้วถ้าสมมติว่าสิ่งที่เราทำมันเกินขอบเขตแล้วเราโดนล่ะ
แค่นั้นเอง ไม่ก็ไม่เกินไง ก็ก็ทำเหมือนที่เขาทำกับเพื่อนหนูไง
มันเมอมันคือมันคือภาพลักษณ์รวม
ไม่มึงมือไม่ต้องทำคนไม่แค่เมลรู้สึก fail เฉยๆกับวันนี้เมลรู้สึก fail เลยว่าเมล
เออก็เพื่อนหนูรู้สึก
เมลเล่นไม่ออกเลยเมลเจออย่างเงี้ยทุก
ไม่ดีอะ เออ
วันเนี้ยทั้งวันเลย
ถ้าสมมติว่าเราเจอแบบแก๊งเดิมๆทำหลายรอบอะเราก็เอาหลายๆ เหมือนแบบวันเนี้ยเกิดขึ้นหลายรอบใช่ไหมรวมแล้วไป เพราะว่าถ้าเกิดสมมติรอบเดียวมันอาจจะไม่ได้ตั้งใจ
เวลาพวกมึงมีปัญหากูกูเคลียร์ให้ตลอดเพราะฉะนั้นบอกอย่างคิวบิวอ่ะเขาโทรมาหากูแล้วบอกว่า มึงเขาชนเหมือนว่าคนชนอ่ะคนละคนกับที่เขามาขอโทษกูเลยบอกว่ากูไม่ได้สนนะว่าใครขอโทษแต่ใครชนน้องกูกูกูก็พูดให้แล้วเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่กูต้องการสื่อคือถ้ามึงรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะไม่มีมารยาทมึงก็ไม่ควรทำแบบนั้น คือปัญหามึงแค่มึงมึงมึงแค่ใช้ตรรกะเหลี่ยมในการแก้ปัญหาเว้ยไม่ใช่ว่า อ่ะสมมติว่าคนต่อยข้างข้างขวามึงมึงต้องต่อยข้างขวากลับเหรอทั้งที่มึงมีโอกาสต่อยข้างซ้ายได้
เยโด คนไทยทำไมต้องยอมกันครับต่อยกันเลย
ไม่เข้าใจ
ไม่หนูแค่รู้สึกว่า
คืออะไรไม่เข้าใจ
ทำให้เพื่อนหนูไม่โอเคอะแล้วถ้าหนูทำกลับในสิ่งที่เขาทำกับเพื่อนหนูอะ
อีโมตั้งนาน
แล้วทำไมเขารับไม่ได้อะในเมื่อเขาทำมาก่อนอะแค่นั้นเลย
คือมันมีมันมีให้มึงมองได้หลายอย่างอย่างแรกเลยคือมึงทำได้ไหมมันก็ทำได้มันเป็นสิทธิ์ของมึงแต่แบบว่า อ่าลองนึกกลับกันว่าถ้าเกิดสมมติว่าคนอื่นที่เขาไม่ได้รู้มาก่อนว่าแบบว่ามึงโดนอะไรมาคือเป็นคนนอกมองอย่างเงี้ยเขาก็จะมองว่าเออทำไมดูไว้เลดี้ไปทำอย่างนั้น เห็นไหม
ไม่หนูแค่สนแค่ว่าใครทำเพื่อนหนูแค่นั้น
ใช่กูเข้าใจว่ามึงสนไงแต่แบบว่า
มึงอย่าใจเย็น
ตั้งสติก่อนมือตอนเนี้ยตอนเนี้ย
ตอนเนี้ย
มึงใจเย็น
ตอนตอนเนี้ย
กูไม่ได้ร้อนไม่ได้ร้อนไม่ได้ร้อนอะไรเลยฟังฟัง
ไม่ ไม่ เอางี้มึงมึงเชื่อกูปะ
อ่าเชื่อเชื่อ
ถ้ามึงเชื่อกูมึงฟังกูแค่นั้นเองมันไม่ได้ยาก
โอเคโอเคโอเค
ถ้ามึงคนอย่างกูเคยกูเคยปล่อยให้น้องโดนปะทุกครั้งที่พวกมึงมีปัญหากันอะกูเคยปล่อยให้น้องโดนปะ
อ่ะก็ไม่ได้ปล่อยแต่ว่าหนูก็ไม่อยากให้เพื่อนหนูโดนเหมือนกันแค่
ถ้าอย่างนั้นก็แค่มาบอกกูเดี๋ยวกูหาวิธีจัดการไม่ต้องห่วงอีพวกปากหมากูกูก็ด่าในลูปตลอด
โอเคโอเคโอเค
ก็แค่นั้นเองมันไม่ได้ยาก
แต่ว่า
เว้ยสิ่ง
ถ้าถ้าหลุดมาโดนเพื่อนหนูเมื่อไหร่ก็เจอหนูแค่นั้นเอง
ไม่มึง
เยโด
สิ่งสิ่งคือมึงต้องมองว่าที่เนี่ยเขามีขอบเขตเขามีขอบและเขตในการเล่น
ยืดเลย
เพราะฉะนั้นเล่นให้มีขอบและเขต
ยืดเลย เออยืดเลย
ในสิ่งที่เขาต้องการ
คนไทยอะยอมครับ
ถ้าสมมติเขาทำเราเราไม่แจ้งแต่เราไปทำเขาถ้าเขาแจ้งมาปุ๊บสุดท้ายคนที่ซวยก็คือเรา
ง่ายๆเลยง่ายๆเลยเวลาทุกคนมีปัญหากันเวลาทุกคนบอกพี่จริงคนนี้เล่นปากอุ้มศพกูบอกทุกคนเสมอว่าไม่ต้องแจ้งเล่นให้สนุกแต่ทำไมวันเนี้ยแค่กูลืมใส่เกราะกูยังโดนเลยกูก็ไม่เห็นได้ซีเรียส ถูกไหมคือถ้าวันหนึ่งอ่ะอ่ะสมมติว่ามึงทำกับคนอ่ะมึงทำกับ A มึงทำกับแก๊ง A ไป แล้วแก๊ง A ไม่พอใจมึงแต่สุดท้ายอ่ะคนที่โดนอ่ะไม่ได้แปลว่ามึงโดนนะมึงเพื่อนคนในแก๊งอื่นอาจจะโดนก็ได้
เป็นอะไร
มึงเก็ตป้าคือคือมันเป็นด้วยความพอมาเล่นแก๊งอะผลกระทบมันค่อนข้างเยอะ
อืมเข้าใจ
อ่าเพราะฉะนั้นน่ะมึงใจเย็นไว้คนเรามันมันมีเหลี่ยมในการเล่นหลายทาง
ก็ใจเย็นแต่ว่าหนูแค่
อ่า
ไม่ชอบให้ใครมาทำกับคนสนิทหนูแบบนี้ไงมันหลายรอบแล้วไง
แล้วแล้วที่กูโดนแจ้งไม่ใส่เกราะมึงทำอะไรกูได้บ้างอะ
อ่ะแล้วมันทำอะไรได้ล่ะอีเหี้ย
เห็นไหมล่ะ
ไออันนั้นอะอันนั้นมันผิดจริงเว้ยแต่อันเนี้ยคือเบลไม่ได้ทำอะไรไงแล้วแบบ
ไม่
มันแค่
คือประเด็น
แค่จะบอกว่ามันรู้สึก
ไอ้เบล อะมันไม่ได้ทำอะไรเลยเข้าใจไหม
เฟลเฉย
ความหมายของ
แล้วคือมันพูดในวอลมาหลายรอบแล้วว่า
พี่คืออะ
มันไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วมาพูดใส่มันไม่ดีอ่ะหนูก็ไม่ชอบแล้วคือหนูหงุดหงิดตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเข้ใจไหม
ถ้าอย่างนั้นน่ะความหมายของพี่ก็คือ ถ้าสมมติว่าเมลรู้สึกว่าเขาไม่โอเคเมลเมลก็ลองประมวลผลมาให้พี่ดูว่าคำพูดที่บอกว่าไม่โอเคคือคำอะไร
ก็มันพูดไม่ดีไง
ไม่พูดไม่ดีคือคือมันมันเกิดจากอะไรเราคือพี่อยากรู้ว่าเขาพูดไม่ดีกับเมลอะเขาพูดอะไร
เขาขับรถชนพี่เมลก่อนแล้วเขาก็ขอโทษด้วยคำพูดที่มันไม่ดีอ่ะ
อันเนี้ยอันเนี้ยพี่คุย
ไม่ไม่คนแรกบนรถใช่ไหมอาจจะเป็นเพื่อนพี่แต่คนที่สองที่มาพูดแบบขอโทษค่ะ
อะอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยแล้วมึงรู้ไหมว่าหลังนั้นเขาโทรหากูแล้วกูพูดว่าอะไรบ้าง
อ่าถ้าถ้าว่าเขาโทรมาหาพี่จริงแล้วมันก็จบแล้วก็จบแค่นั้นไง
คือไม่ใช่ว่ากูมึงถามอ่ะถ้าคนอยู่ตรงเนี้ยกูบอกเลยนะกูก็พูดกับเขาว่า
ปวดหัวป่ะ
ขอโทษแล้วยังไง
ขอฉี่แป๊บนึงคนดูใส่ใจไปก่อน
คนคนที่ควรจะขอโทษคือคนชนไม่ใช่คนให้เพื่อนมาขอโทษคือมึงต้องมองว่าบางครั้งอ่ะการที่กูไม่ได้ไม่ได้แบบมามานั่งบอกมึงว่ากูไปเคลียร์มาไม่ใช่ว่ากูไม่ไปจัดการกูไปจัดการมาแล้ว แล้วถ้าสมมติว่าอ่ะมึงไปเด้งพลาดมาแล้วใครรับผิดชอบสมมติว่ามึงไม่รู้ใช่ไหมว่ากูไปเคลียร์เขามาหลังมาแบบต่อจากนี้ปุ๊บอะแล้วมึงไปขับชนเขาอะใครซวยไม่ใช่กูเว้ยคือมึง เพราะฉะนั้นอะ
ก็
ยังไม่ได้บอกว่าจะไปขับชน
ก็
ก็เนี่ยไม่กูถึงกูถึงบอกว่า
เราก็ไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นถูกปะล่ะ
ถูกนี่ไง
ไม่ทำไง
เนี่ยไม่แต่สิ่งที่ไอ้เมอร์คือไอ้เมอร์จะบอกว่าถ้าอย่างนั้นถ้าเขาทำมึงได้ไอ้เมอร์ก็เด้งให้ได้
ไม่ก็ตอนแรกอ่ะยังไม่ได้คุยแบบนี้ไงก็คุยแค่ว่าคุยแค่บอกว่าเขาอะไรนะที่พี่จริงบอกอ่ะตอนแรกอ่ะ
เอาไม่คือตอนแรกอ่ะทุกคนไม่ได้รู้ว่าพี่เขาโทรมาหาพี่ถูกไหม
ใช่ไม่ได้รู้ว่าเขามาโทรมาหา
แต่ใน เหตุการณ์ตรงนั้นทุกคนได้ยินเป็นเสียงเดียวกันหมดว่าเขาพูดกับเมลยังไง
เออหนูเลยถามพี่ว่างั้นถ้าหนูทำแบบที่โอ๊ยโทษงั้นถ้าหนูทำแบบที่เขาทำกับเพื่อนหนูอ่ะแบบที่เขาทำอ่ะแล้วเขาจะโอเคใช่ไหมหนูถึงบอกไง
อ่ะอ่ะงั้นก็ก็ไม่รู้ว่าก็คงเหมือนหลายๆเคสอะถ้าถ้าเคสไหนที่กูรู้สึกว่ามันไม่แฟร์มึงก็แค่เด้งแค่กูไม่ได้ยากเลย
ก็ถ้าเขาโทรมาแล้วอะคุยกับพี่แล้วก็คือจบแล้วไม่ได้มีอะไร
คือคนกูอะกูก็บอกเขานะว่าคนชนกับคนพูดมันต่างกันเว้ยถ้าสมมติว่าเอากูเขาก็ถามกูแหละว่าการที่เขาเขาว่าบอกกูว่าเขาขอโทษมึงไปแล้วแต่ว่าเหมือนว่าไอ้เมลอะไปไปฟ้องหัวแก๊งเขาใช่ไหมว่าแบบพูดไม่ดีกูเลยบอกว่าแล้วยังไง
พูดไม่ดีอ่ะ
อ่ะแล้วกูเลยบอกว่าแล้วยังไงสุดท้ายคนที่ชนอ่ะมันไม่ใช่เขาเว้ยกูก็พูดไปแล้วว่าถ้าจะต้องมีคนได้รับโทษอ่ะมันคือคนที่ชนแล้วทำให้น้องบาดเจ็บ
ถูก
เนี่ยก็คือกูพูดไปแล้ว
เออแล้วไม่ถามคนชนนะว่าแล้วทำไมตอนที่มาขอโทษทำไมไม่พูดดีๆ
อ่ะพี่พูดไปแล้ว
แค่นั้นเอง
ก็ถึงบอกว่ามันสุดท้ายอ่ะมึงไม่ต้องรีบเด้งเว้ยกูมีวิธีการจัดการของกูอยู่แล้วแค่มึงใจเย็นๆก่อน
ไม่หนูใจหนูใจเย็นมากนะเว้ยมันผ่านมาตั้งกี่ชั่วโมงแล้วอ่ะ
งั้นขออีกเรื่องนึงได้ปะ
คนไทยครับ
ขอสองทีปวดฉี่แล้วมา
จะยอมกัน
ไปเยี่ยว
เขาพูดจาว่าไงอ่ะ
ให้ให้กูสาธิตป่ะ
เออถามพูดมาพูดมา
ลองลองได้ไหมอยากฟัง
ขอแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เป๊ะ
เนี่ยไม่งั้นกูจะไม่เด้งเหรอ
มันจะขับรถ
เอาแค่ชนเอาแค่ชนไม่ไม่พี่เอาแค่สถานการณ์ชนไม่ต้องชนจริงได้พี่
ไม่ต้องชนจริงไอ้ห่า
กลับมาก่อนพี่เมล
ไปไหนวะล่ะ
เดี๋ยวกูเช็คไอ้เพียนตรงนี้ไง
รั่วอีกแล้วพี่เอ้ย
อย่ารู้ว่า
ไม่คือขับเข้ามาใช่ป่ะกูก็ยืนอยู่กับเจซิม เออ พอขับเข้ามาใช่ไหมนั่งประมาณสี่คนมัน
เสียงเขาเหมือนร้องไห้เลยวะเขาร้องไห้เหรอ
ไม่เคยเห็นเหมือนกัน แล้วแบบพอขับมาใช่ปะเหมือนแบบรถรถไม่รู้ว่ารถไหลหรือเปล่าหรือยังไง แบบมันมันก็กด E หน้าร้านได้หรือแบบกด E ก่อนตั้งแต่เข้ามาได้มั้งเขาก็ปล่อยรถไหลมาชน แล้วมันมีคนหนึ่งจำหน้าได้น่าจะเป็นเพื่อนพี่จริงพูดว่าขอโทษค่ะ แล้วก็วิ่งไปทุกคนเงียบพูดแค่คนเดียว วิ่งเข้าร้านไป ออกมาสี่คน แล้วก็มีคนหนึ่งคนที่ ผมเนี่ย ผมแบบไอวินอะเดินมาแบบเดินอย่างเงี้ยเลย เดินมาถึง ขอโทษค่ะ
เออ แล้วคือตอนแรกอะที่มันจบเท่าที่ไอเมลเล่าใช่ไหม ก็
ก็อย่างนี้ที่เขาขอโทษนะ
ใช่ ไม่ได้มีอะไรแค่มาพูดกันในวอลว่าเออเสียงตึงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เออก็แล้วก็ทุกคนก็จบไปแล้วก็มามีเรื่องตอนนี้อีกอะกูก็เลยเด้งให้ว่าแบบว่าแล้วทำไม
เรื่องว่า
เรื่องว่าคือ
เรื่องมันเรื่องตอนนี้
ก็บอกว่ามีเรื่องตอนนี้อีก
อ๋อหวังว่า
มีก่อนที่จะไปแก๊งอะไรนะก่อนที่จะไปมือสองปะ
อืม
ก่อนที่จะไปมือสองโดนสีเขียวชนอีก
เขามีเรื่องเขาเขามีเรื่องแก๊งอะไรนะคนดู
ไม่
ตั้งแต่วินก็ได้ยิน
ฟังอ่ะรายการที่พูดไม่ดีคือแก๊งอะไร
คิวบิ
ว
คิวบิว
คืออาร์ตอะมันเป็นเข้าใจอยู่อาร์ตเป็นคนพูดแบบจริงก็บอกมานะว่าจะให้ทุกคนมาเข้าใจอาร์ตไม่ได้หรอกว่าอาร์ตเป็นคนเสียงแบบนี้แต่แรกไม่ไปไม่ได้แต่ก็นั่นแหละกูก็ไม่อยากให้พวกมึงมองว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันไม่ได้มันไม่ได้มีอะไรพัฒนาแบบไม่ได้มีการแก้ไขอ่ะเข้าใจปะ
เข้าใจไม่ก็คือตอนแรกมันคุยกันจบไปตั้งแต่เมื่อเย็นแล้วใช่ไหมหนูก็เลยไม่เด้งแทนเพื่อนหนูแล้วทีเนี้ยพอมันมีอีกอ่ะหนูก็เลยเด้งแค่นั้นเองเพราะว่าหนูก็ไม่ชอบให้มาทำกับเพื่อนหนูแบบนี้
ไม่ถ้ามันคือมึงต้องเข้าใจว่าที่เนี้ยมัน
คนแรกขอโทษคนสองเดินมาพูดพอเลย
มึงมึงมึงต้องมองว่า
ไม่เขามีปัญหากันอยู่แล้วไงเข้าใจปะ
ปัจจัยมันมีหลาย
ผมว่านะ
มันไม่สามารถเด้งมั่วซั่วถ้าอย่างนั้นกูก็คงหยาบโลนมากๆแต่ด้วยความที่ว่ามันมีขอบและเขตในการเล่นเพราะฉะนั้นน่ะเวลามึงจะเด้งอะไรอ่ะสิ่งที่มึงควรทำที่สุดคือมึงต้องทำให้มึงถูกก่อนไว้ก่อนเว้ยที่เนี่ยที่เนี่ยเขาไม่ได้สนว่าเฮียอะไรนะเว้ยคือมึงต้องถูกถ้ามึงรู้สึกว่ามันไม่แฟร์มึงแค่เก็บหลักฐานเอาไว้แล้วรอยัดทีเดียวไม่ว่าจะเล่นหรือไม่เล่นหรืออะไรก็ตาม
มันไม่ได้มีน้ำหนักว่าผิดขนาดนั้น
ไม่หนูแค่เด้งแค่ว่าเพื่อนหนูมันไม่โอเค
จิตใจเฉยๆไม่ได้ผิดถึงขั้นแจ้งวัดแคร์
ถ้าถ้าถ้าอย่างนั้นถ้าถ้าอ่ะพี่ถ้าพี่ลองผ่านมุมพี่นะถ้ารู้สึกว่ามันไม่มันไม่มันไม่โอเคสำหรับความรู้สึกของเมของเมลอะอะไรคือทำให้เมลรู้สึกว่ามันโอเค
ไม่คือเขาก็ไม่
ขอโทษ
ประเด็นเออประเด็นคือ
ขอโทษนะคะ
แล้วถ้าสมมติถ้าถามกับว่าแล้วถ้าเขาไม่ขอโทษจะต้องการอะไรจากตรงนี้
เอ้าฉันก็ต้องขอโทษป่ะพี่มันชนอะขนาดนั้นอะ
ไม่พี่ถามว่าถ้า
มันก็ fail เหมือนกัน fail กับเหมือนพูดขอโทษที่เสียงออกมาที่ไม่เต็มใจ
ก็ก็พี่พี่ต้องการพี่เอาจริงๆพี่พอยพี่ต้องการอะคือ
จริงๆตอนนี้แจ้งได้นะ bad moment เนี่ย
ใช่คือคือพอยที่ต้องการจะสื่อก็คือ เรารู้ว่าเรารู้สึกแย่เว้ย
ทำไมเขาไม่
เราต้องการอะไร
ทำไมเขาไม่ตีกันไปเลยครับนะ
คือที่หนูจะพูด
พวกนี้มันไม่กล้าไอ้เหี้ย
ถ้าเขามาขอโทษอะเขาพูดดีๆก็ได้ที่ไม่ต้องมากระแทกกระทันว่าขอโทษค่ะ
ทำไมเขาไม่ยื่นเคลียร์ไปเลยครับนะ
สมมุติว่าพี่มีโดนชนแล้วพี่แบบว่ามีคนมาพูดกับพี่ว่าขอโทษนะครับขอโทษจริงๆครับ
ทำทรงแบบก็หนูจะออกตัว
ก็รู้สึกอีกแบบนึงกับอีกคนนึงมาชนเราแล้วมาพูดว่าขอโทษค่ะอย่างเงี้ย
หรือถ้าเกิดว่าอยากเล่นแบบอะไรเดือดๆใช่ป่ะก็บอกไปเลยบอกว่า
แป๊บนึงกูโทรให้
เดี๋ยวบูมบอสเดี๋ยวเจอ
เออ
อืม
ถูกปะล่ะ
ถูกครับนะ
โอเคครับงั้น
พี่จะ
เขายิงบนหาเลยนะ
พี่ทำไมในเมื่อ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูไอ้นี่ให้
ฮัลโหลอาร์ตเพื่อนอาร์ตชนน้องจริง
เอาแล้ว
เนี่ย
ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์
เออดิมันจะ
นะ
แต่คนไทยอย่ายอมกันครับ
จะตาย โอ ซี แล้ว
ครับผม
แล้วตอนนี้มันได้ยินมันมี overlay ไหมล่ะ
กาหลงกาหลงหลับโดนเตะออกประเทศไปแล้ว
มันไม่มี overlay แต่ว่าคือไอ้เบลมันได้ยินแล้ว
ทำไมทำไมถึงถามถึงกาหลงครับเนี่ย
เพราะว่าเป็นเพื่อนข้างนอกกับกาหลง
ก็ไปเจอกัน
อ๋อโอเคครับ
สมัยมัธยมครับ
อ๋อโอเคครับ มันหลับครับผม
ไม่หรอคือต้อง
คาคอมเลยครับ
เรื่องของมึงไปก่อนว่ามึงไม่โอเคเพราะมันก็ไม่โอเคมันก็ไม่มีใครโอเคแต่มันก็ทำอะไรไม่ได้
กูแค่ได้แค่
นี่มิเกลเหรอ
กูรักชาติ
มึงมีอะไรไหม
กูรักชาติขอบคุณโดเน่ครับ
กูก็เริ่มไม่โอเคกับมึงแล้วเนี่ยไอ้
มานี่มานี่
บอกเขาไปว่าไม่โอเคแล้วเขา
จำลองสถานการณ์สมสมมติอยู่ที่บูมใช่ป่ะถ้าเกิดสมมติอ่ะเรื่องหาเรื่องมึงอ่ะสมมตินะกูเป็นไอ้นี่แล้วกันกูเป็น ชะนีในแก๊งมึงใช่ป่ะเกลแล้วลุงสก็อตหาเรื่องมึงอ่ะแล้วเสร็จปุ๊บมึงรู้สึกว่ายอมลุงสก็อตไม่ได้ใช่ป่ะมึงจะเดินเข้าไปบอกลุงสก็อตว่าอะไรเดี๋ยวกูเสริม เป็นที่บูมถ้าเป็นที่บูมอ่ะมึงจะบอกลุงสก็อตว่าอะไร
ถ้าลุงสะดอนมีเรื่องกับเดลใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวกูเสริมเองเพราะกูอยู่แก๊งมึง
ลุง
ว่าเกล
อันนี้อันนี้เดี๋ยวลุงเสริมให้หนูใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
แม่งด่ากูชัวร์
ลุงต้องการอะไรเนี่ย
ก็เด็กในแก๊งเกลทำตัวไม่น่ารักก็เดเยี่ยวกาดจัดเลยอ่ะเนี่ยไอคนข้างๆอ่ะ
จะเป็นเชียอะไรล่ะอีดอก
เนี่ยดูเดเกลว่าลุงต้องเอามีดอุดปากคนในแก๊งเกลไหมล่ะ
หรือจะให้หนูเอามีดอุดปากลุงล่ะ
เออมันต้องอย่างนี้นะเกลอันนี้จำไว้นะจำไว้นะ
เออมันต้องอย่างนี้อย่างนี้โอเคโอเคอันนี้เทคนิคผ่านนะหลานคือโอเคนะโอเคไหม
โอเคค่ะ
ไอ้บูม
ต่อต่อต่อ take สอง take สอง take สองอ่ะ ใส่แว่นแล้วหล่อมากเหรอจะมองทำควยอะไร
หลุดแบบนึงหลุดครับแล้วก็แดงหลุดแป๊บนึง
เราจำลองสถานการณ์ไม่ได้ว่ะเรามันมันฮาเกินไป
มันฮาเกินครับไม่ได้ครับเราสนิทกันเกินครับนะไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ
พอกูด่ามึงเสร็จปุ๊บมึงด่าเกลต่อเลยโอเคนะ
ได้เลยครับนะ ไม่ดูแก๊งตัวเองเลยเนี่ยหัวหน้าแก๊งแม่งแม่งหน้าเหมือนลิงเลย
นั่นเป็นควยหลายๆสัตว์
สวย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  เกลมึงไม่ต้องแทงก็ได้มั้งเออบางทีอ่ะเอออ๋อโอเคจำลองโอเคโอเคเฮ้ยถือว่าใจได้นะถือว่าหลานได้นะ เออ
เออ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 
เออไม่ใช่
ต้องงั้นนะเกลต้องงั้นนะมันต้องมีจงมีแจกหวีกันบ้างนะ
กูจะคอยดูกูจะคอยดู ขอเราไปฟังกันต่อ
ไป ได้มันได้ช็อตเลยครับน้ำเมื่อกี้
ก็แจ้งเลยแค่นี้เองเพื่อให้ดัดสันดาน
ไปแจ้งเลยครับยื่นดีกว่าสนุกกว่า
ถ้าเกิดเขามีปัญหาอะไรอีกก็หนูเด้งให้แค่นั้นเอง
ชาวบ้านชาวบ้าน
เลยตุ่มเลย
เออนะนะมีปัญหาเคลียร์ไปเลยนะ
ตบไปเลย
คนใจเย็นน่ะเป็นเจ้าพ่อไม่ได้หรอกเว้ย
ไม่รู้อ่ะหนูไม่ชอบให้ทำกับคนที่แบบว่าหนู
นั่นแหละใจกระจอกจะบอกจะออกตัวยืดเลยแต่ตอน
ต่อแบบว่าต่อให้
ชอบผมชอบเมื่อกี้ชอบประโยคเมื่อกี้
ถ้า เป็นพี่จริงอ่ะหนูก็เด้งแบบนี้เหมือนกัน
ไม่กูถึงกูถึงบอกนี่ไงว่าต้องการอะไรจากกูกูจะได้จัดการให้ถูก
นั่นดิครับ
อะไรแต่ว่าถ้ามีอีกก็หนูหนูรับเอง
รับเอง
คือถ้าเขาเด้งแบบว่าทำอะไรไม่โอเคอีกอะแล้วถ้าเพื่อนหนูบอกอะ
แต่เขาชนเขาก็ขอโทษนะครับนะ ถึงแม้ว่าคำขอโทษมันจะดูไม่ค่อยเต็มใจ
เรื่องอะไรก็หนูรับคนเดียว
ตลกมึงตลกอะไรเนี่ย
ไม่ตลกไอ้เหี้ยหนูไม่ชอบ
ไม่มึงจะรับคนเดียว
ไม่เพื่อน
มึงทำอะไรอ่ะ
อยู่กับน้าเนี่ย
ไม่สุดท้าย
ไปพัทยาปะคือเช้านี้
ไปพัทยาพัทยาก็เฮียเลยเพื่อนไปไม่ได้พรุ่งนี้กูมีงาน
กูแค่ต้องการ
อ๋อมีงานพรุ่งนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่พรุ่งนี้ตอนหกโมงเพื่อน
มึงคือต้องการอะไร
เราไปพรุ่งนี้เวลาสามทุ่มออกสามทุ่มอะไรเงี้ยแล้วกลับตอนเช้า
พี่จริงอะต้องไป
กูเสร็จห้าทุ่มเพื่อนห้าทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่งเลยเหรอ
ใช่เพื่อน
เด้งเด้งสิ
เราคิดอยู่นะว่าจะไปดีไหม
ไปทำเฮียอะไรพัทยา
เพราะว่าพรุ่งนี้
ใช่ไหมพี่ก๊อตบอกว่าเด้งเด้งสีเด้ง
พาพาพาเมียไปหาตอน
เด้งมาข้างหน้า
หาหมอตอนบ่ายไงแล้วเสร็จตอนเย็นไง
อ่า ไม่
ไอเกล
เฮียมันเดินจะดึกกว่าเพื่อน
ลุงจะรอมึงลั่นนะ
เคเคเครู้เรื่อง
เอ อเออเออ
น้องเกลพี่มีคนมาเลี้ยงน้องเกลแล้วด้วย
มาค่ะมาอยู่กับ
แม่งอารมณ์ไหนวะโทรมาชวนกูไปพัทยา
พี่จะพี่จะให้น้องเกลอยู่กับ
เชื่อเชื่อหนู เพราะว่าน้าศิลาวิเศษวรวุฒิให้ใบกำกับหนูมาแล้วค่ะ
ไว้เราพูด
ไอเกลฟังนะ
ศิลาปลาเผาค่ะ
นั่น
ไม่หรอ
เอางี้น้องเกลหลังจากที่พี่ศึกษาประชาชนที่นี่มาวิจัยมาแล้ว มีน้องคนที่ชื่อเมอร์ที่สามารถดูแลน้องเกลได้จะพาน้องเกลไปรู้จักโลกใบใหม่ น้องเกลพร้อมจะ
โลกแตกแน่กูว่า
เอออยากเจอโลกใบ
เธอพูดดีๆ
แน่ใจนะ ว่ามึงอยากให้สัตว์อสูร สัตว์อสูรหมายเลขสองที่ลุงเลี้ยงไว้เลี้ยงมึงอ่ะ
เสียวปี
ทำไมเหรอคะทำไมว่าพี่เขา
มึงดูมันคำพูดมาสิ
แบบนั้นนะลู
มึงดูมันคำพูดมันสิตะกี้มึงได้ยินอะไรไหม
ไม่น้องไม่ไม่นะไม่ก็ไม่ได้ยินอะไรนะ
เออใช่ป่ะยังไม่ได้พูดเลยเลยว่าหรือเปล่า
เอาเอางี้เกลมึงรับได้ทุกอย่างไหม
ร้านหน้าทุนด่าง
แล้วมึงจะไม่แจ้งมันใช่ไหม
ไม่แจ้ง
สัญญานะ
สัญญา
เอาอย่าง
เอาพี่จริงก็มาเลี้ยงน้องเกล
นี้ค่ะ
แล้วมึงเอามันไปเลี้ยงเลย
เดี๋ยวเอางี้น้องเกลเดี๋ยวพี่จะให้น้องเมอร์อะแนะนำตัวเองให้น้องเกลรู้จักก่อนละกันอ่ะเมอร์เริ่ม
สวัสดีค่ะ ชื่อเมอร์ใจดี อ่านามสกุลสั้นก็คือโกยโกยจีหมี่ค่ะ รู้จักเพลงโกยจีหมี่ไหมคะ
ว่าได้ยินมะเขือเทศร้องอยู่ค่ะ
เออ
ใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะ เพราะว่าได้อิทธิพลมาจากคนชื่อมะเขือเทศเหมือนกันค่ะ
อ่ะแล้วเดี๋ยวเมอร์จะร้องเพลงโกยซีมีให้ฟังเริ่ม
อ้าวพี่จริงทำแบบนี้ทำไมให้พี่สไปร์ลงคนเดียวก็ดีอยู่แล้ว
ชีวิต
พี่จริง อย่าทำให้หนูเป็นคน bad bad เลย หนูเป็น good girl ค่ะ
ไม่ทันแล้วมั้งครับ
เอา
อุ๊ย
พี่ก๊อตพูดอะไรเดี๋ยวหนูก็ตบบ้องหูให้หรอกหนูขอโทษค่ะ
เสี ยงในเสียงในหู
คุณพูดกับน้องดีๆหน่อย
เนี่ยทำหลานกูเสียคนเดี๋ยวพ่อมันมากระทืบแน่กูบอกเลยนะ
เอาอย่างนี้เราจะมาฝึกคิดเลขเร็วก่อนนะถ้าน้องเกลคิดเลขเร็วทันน้องเกลจะก็จะได้ดูก็จะได้อยู่ตรงนี้ไอ้เมอร์เริ่ม
ห้าบวกสอง
ยี่สิบเอ็ด
น่ะเป็นไง
สามสิบ สอง
ไม่ถูกแต่ว่าเร็วเป็นไงผ่านนะคะ
ผ่าน
ถูก ต่อจะให้คำตอบไม่ถูกแต่ว่าเร็ว เพราะว่าคณิตคิดเร็วค่ะพี่จริง
อ่าโอเคต่อไปภาษาอังกฤษ
อืม
ไอ้เมอร์เริ่ม
อ่ะหนูเอาแล้วทำไมโยนมาให้หนูอะ
อย่างมะม่วง
อีโต
โด
นั่นไงแววมานะพี่จริงแววมา
แววปะแววมาปะ
คนเนี้ย แววแววมาแววมา
แววปะ อย่างสีเหลือง
อีโด
เฮ้ยแววมาคนเนี้ย
มา
คนเนี้ยมีแวว
มาปะ
โดดเด่น
เด่นปะ
จักรวาลนี้คือเธอเอ้ยยังอ่ะหนูว่าคนเนี้ยแหละพี่จริง
ใช่ไหมคือดาวจรัสที่เราตามหา
ถูก
อ่ะอย่างนี้
แต่ว่าพี่จะให้เขามาอยู่กับจักรวาลเราจริงๆหรอ
แต่ตัวแม่ต้องมีแค่ไม่กี่คนป่ะวะสมมติจากวันต้องแรปเป็น
ใช่จักรวาล
น้องเกลแรปเป็นหรือเปล่าไม่งั้นจะให้น้องเมอร์แรปให้ฟังก่อน
เฮ้ย
แรปเป็น
แต่ว่าอยากพาพี่เมอร์แล้วก่อน
ฮะ
ไอเมอร์เริ่ม
หนูเหรอแรปเหรอ
ใช่
อุ้ยหนูโดนใบที่พี่แล้วสมองหนูแล่นไปแต่ทางโดนใบ
ไม่มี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 โล่งโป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 ่ง
ก้อยก้อยซีมีก้อยซีมีพาเซนมอยก้อยซีมีเส้นมอยลาซอสอาซูจิอ่ะไม่หนูลองเป็น balance หนูถนัด balance ค่ะ หนูต้องการตำแหน่ง
นี่กูอยู่ที่ไหนวะเนี่ย
หนูอยากเป็นเคป๊อปแต่หนูตำแหน่ง balance นะร้องหลัก